ค่ะ ไลฟ์แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ก็ จะสรุปให้นักเรียนทุกๆคนฟังนะคะ เนื่องจากว่า <laughs> มีการถามกันเข้ามาเยอะมากก็สำหรับ ลุคทั้ง 4 ในการเดินพรมแดงนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายก็ขอสรุปให้ฟังดังนี้นะคะ ลุคแรกวันแรกนะคะ ก็คือชุดสีขาวใช่ไหมก็คือจะเป็นลุคนี้ใช่ไหมตัว นี่ ก็คือจะเป็นลิปสติกเบอร์ 933 สีนี้นะคะ Rouge Magique นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นเนื้อแบบว่า matte นิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบว่าแห้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เราก็จะแบบจริงๆ ตัวนี้เราก็โปรโมทกันตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว แล้วก็ได้ข่าวมาว่าตัวนี้ขายดีมาก บ้านแม่อยู่แถวแฟชั่น บอกว่าแถวแฟชั่นไม่มีแล้ว <laughs> ขายดีมาก ก็ถ้าใครยังเจออยู่ที่ไหนก็รีบไปกวาดนะคะ ส่วนวันที่2ค่ะ วันที่2ก็คือจะเป็นวันที่ ใส่ชุดสีดำใช่ไหม วันนั้นก็จะเป็นปากสีพลัมนะคะ ก็คือสีนี้นะคะ เบอร์ 235 นะคะ ก็เป็นเนื้อเป็น color rich เนื้อ moist matte นะคะ ชื่อสีจริงๆ plum mannequin นะคะ
คุณแม่โชว์ลุกหน่อย
ก็คือลุคนี้จำได้ไหมตัว
อืม
นะลุคนี้ค่ะ ก็จะเป็นออกสีพลัมสีพลัมที่เราใส่กับชุดสีดำ ส่วนวันที่3ก็คือวันที่ใส่ชุดสีบานเย็นฟูฟู วันนั้นการแต่งหน้าเราก็จะเป็นแบบว่า มีประกายทองทองอ่อนๆ soft ๆปากก็จะเป็นปากสีชมพูอ่อน แล้วก็ ตบท้ายด้วยลิปสติกสีทองอีกทีนึงก็จะเป็นการเพิ่มแบบว่าความมลังมะเลืองแบบทองทองอะไรเงี้ยสำหรับลิปสติกตัวสีชมพูก็คือ เบอร์ N601 Nude Gold ก็จะเป็นชมพู ซึ่งคือถ้าสังเกตดีๆอ่ะเขาก็จะมีpigment ที่แบบเป็นทองทองอ่ะอยู่ในแท่ง มองในไลฟ์อาจจะไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นต้องไปซื้อมาแล้วก็ไปดูที่บ้านว่าจะเห็น
ต้องไปซื้อ
<laughs> ว่ามันมีเป็นจุดทองทองอยู่นะคะ แล้วก็ ตบท้ายด้วยตัวนี้ก็คือ Le Gold นะคะ ซึ่งไม่มีทางผิดแน่นอน เพราะว่าแท่งสีทองนี่คือ
มีอยู่แบรนด์เดียว
มีแท่งเดียวนะคะ ก็ใช้2ตัวนี้ ใส่ด้วยกัน ก็คือทาตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ก็ตบมันก็จะเพิ่มความทองแล้ว คนนี้เขาประโยชน์เขาก็จะเยอะมาก เขาก็ยังใช้ไฮไลท์ตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยได้แบบ สามารถไฮไลท์ตรงคิวปิดภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
กระจับ
กระจับ
อืม
ตรงนี้ หรือว่าจะใช้ไฮไลท์ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยตรงดั้งเด้งอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ
อืม
ก็คือลุคนี้นะคะ นี่
สะท้อน
ส่วนลุคสุดท้ายก็คือวันที่เราใส่เคปสีแดง ใช่ไหมวันนั้น makeup ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นแบบตาก็จะเป็นแบบ smoky แต่ว่าเป็นสีclean clean นะเนาะไม่ได้แบบว่าออกเป็นสีแบบว่า copper copper ทองทองนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นปากสีแบบ นูดนูดน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ชื่อว่าสี Mont Blanc เบอร์ 932 ก็เป็นเนื้อ Rouge Magique เหมือนกัน นะคะก็คนแรก933ใช่ไหมคนนี้ 932 วันนี้ก็ทา932เพราะวันนี้ก็ใส่เสื้อแดงเหมือนกันก็จริงๆเนี่ยเสื้อแดงเราทาแบบนูดอันนี้มันจะแบบว่า
แล้ววันนี้
จริงๆทาได้กับทุกอย่างเลยแหละแล้วก็จริงๆ932เป็นสีที่แบบว่าชมว่าง่ายมากอะ เข้ากับทุกสิ่งอย่างในโลกนะคะอันนี้ก็ควร จริงๆอันนี้ควรขายแรงขายแรง
ไหนดูลุคหน่อยคุณแม่ขอดูลุคหน่อย
แล้วก็คือลุคนี้นะคะลุควันสุดท้ายที่เรา ใส่เคปสีแดงนะคะ
ขอแอบซูมปากคุณแม่นิดนึง
ได้
อันนี้คือ
932ค่ะ932ทาเดี่ยวๆเลย
ไปซื้อกันนะคะทุกคนก่อนจะหมดนะ
ใช่
ขอบคุณนะคะคุณครู
ได้ค่ะนักเรียนสรุปตามนี้นะคะท่องให้ดีๆ
รีบไปจัดก่อนหมดนะคะ
เดี๋ยวออกข้อสอบนะคะ <laughs> บ๊ายบาย